สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add LINE หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ามาจากพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะจ๊ะพี่จ๋าองค์แรกจะพี่จะเดิมด้วยจะเป็นเดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่ง เป็นอ่าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากจ้ะพี่ขนาดกลางจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ขอไว้ที่ แปดร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับตั้งโต๊ะบูชาในที่ทำงานหรือที่บ้านก็ได้ค่ะพี่ขาหน้ารถก็ตั้งได้นะคะพี่ถ้าว่า เอ่อไม่ใหญ่มากนะคะพี่แต่ก็ไม่ได้ว่าใหญ่มากนะคะพี่แปดร้อยบาทจ้ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่ตามภาพเลยนะคะภาพไม่ชัดยังไงสนใจยังไงนะคะพี่ถ้าไม่ชัด add LINE จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋าหรือ add แล้วไม่ขึ้นแนะนำโทรหามาได้นะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เดี๋ยวแม่ค้า add หาคุณลูกค้าเองนะจ๊ะนะจ๊ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะพี่จ๋าหนูได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้า ปรับกล้องลงแป๊บนึง โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินจ้ะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อเงินไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับ รูปหล่อพระบูชาหลวงพ่อเงินองค์นี้นะจ๊ะพี่องค์เล็กนะจ๊ะพี่ไม่ใหญ่นะคะพี่เนี่ยค่ะถ้าวางลงฝ่ามือจะประมาณนี้จ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขจ้ะพี่มีรอยจานเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขนะคะพี่มีรอยจานนะคะพี่เห็นไหมเนี่ยมีรอยจานค่ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะ หนูไม่ทราบว่าเขาทำมาจากอะไรหรือเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหมากทุยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ หมากทุยนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขา ส่วนนี้จะเป็นตะกรุดหนังไม่ทราบที่จะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดหนังเก่าๆเลื่อมพลาสติกอย่างนี้นะคะองค์นี้ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นลิงจับหลักจ้ะพี่ เป็นลิงจับหลักค่ะพี่ขาไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรเนี่ย ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่ ลิงจับหลักนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะ เป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันบาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่เป็นมีด แป๊บนึง เป็นมีดไอเขาเรียกว่ามีดเป็นมีดปากกาจ้ะพี่นะคะพร้อมเหรียญหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่สำหรับมีดปากกาหลวงพ่อเดิมเล่มนี้จ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะพี่ตรงปลายเนี่ยตรงปลายด้ามเนี่ยจะเป็นงานะจ๊ะพี่ตรงปลายด้ามจะเป็นงานะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงแล้วภาพไม่ชัดจ้ะพี่ add LINE จ้ะพี่ add LINE ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ ขอไว้ที่ สองพัน บาทจ้ะ ขอไว้ที่ สองพัน บาทจ้ะพี่นะคะตรงปลายจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่อ่ามองยากนิดนึงนะคะพี่นะมองยากนิดนึงค่ะพี่นะคะหนูก็พยายามจะให้พี่ๆได้เห็นกันเพราะว่าบางคนก็อาจจะเล่นลายไม่ได้ไม่คือแบบลายมันไม่ขึ้นหรือว่าเล่นไม่เป็นประมาณนี้นะคะพี่นะคะ นะคะพี่ จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะขอไว้ที่ สองพัน บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ สองพัน บาทจ้ะพี่ สองพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่ สองพัน บาทค่ะไอ้ตรงนี้จะเป็นไม้นะคะพี่แต่ตรงด้ามจะเป็นงานะคะพี่ตรงด้ามจะเป็นงาจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ สองพัน บาทจ้ะพี่ขอไว้ที่ สองพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพร้อมพร้อมโอน สองพัน บาทถ้วนจ้ะ โอเคนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่จะเป็นสีผึ้งปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหกร้อยบาทจ้ะ ได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่ด้านในจะมีตะกรุดดอกเล็กๆสองดอกมีปลาหนึ่งตัวพร้อมพระปิดตาพร้อมสีผึ้งหกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะ จะเป็นเดี๋ยวหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจับขอบอย่างนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกเลื่อมจับขอบอย่างนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ สิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่ด้านหลังจะมีตาปั๊มอย่างนี้นะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ จะมีตาปั๊มอย่างนี้ค่ะพี่ขาองค์นี้องค์ที่หนึ่งจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จค่ะพี่ องค์ที่สองมีตาปั๊มเหมือนกันจ้ะพี่ได้มาคู่กันนะจ๊ะพี่ดูได้มาคู่กันนะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าขา ส่วนอันนี้จะพี่เป็นปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อสังกระจายจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นรูปหล่อสังกระจายเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อสังกระจายจ้ะพี่ด้านหลังมีรอยจาน น่าจะเป็นเนื้อผงนะคะพี่แล้วก็ตรงนี้จะมีแปะทองมีรอยจานเหมือนกันเพราะเบามากจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้า เป็นรูปหล่อสังกระจายจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพเลยค่ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะ อันนี้จะเป็นงบน้ำอ้อยจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะ งบน้ำอ้อยห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญพ่อเงินนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้หลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อเกิด วัดสะพานค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับหลวงพ่อเกิดวัดสะพานจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่หมุนจ้ะพี่หลวงปู่หมุนขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงปู่หมุนขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปู่ทวดเนื้อว่านนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาฝังตะกรุดไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าตะกรุดทั้งหน้าทั้งหลังห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงปู่ทวดห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่อันนี้จะเป็นนางพญาจ้ะพี่จ๋าองค์เล็กจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นางพญาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงเอ่อหลวงพ่อกันจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญพ่อกันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกันจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นหนุมานจะห้าร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อกลวยห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญพ่อจงขายตามสภาพนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้ก็ขายตามสภาพที่ได้มานะคะพี่ขาเหรียญนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่เหรียญปูดูจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญหลวงปู่ดูจ้า ส่วนนี้จะเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงด้านหลังมีรอยจานเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ปิดตาหลวงพ่อทับด้านหลังมีรอยจานขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ หลวงพ่อพรหมเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอ๋อเป็นหลวงปู่เพิ่มเป็นหลวงปู่เพิ่มนะจ๊ะพี่จ๋าหนูเองก็อ่านตามที่เขาเขียนมาเลยค่ะพี่ด้านหน้าไม่ได้เขียนอะไรก็ไม่ทราบที่หรอกค่ะพอหันมาด้านหลังอ๋อหลวงปู่เพิ่มห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มจ้า อันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขจ้ะพี่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ เหรียญหลวงปู่สุขจ้ะเหมือนมีรอยจานหรือเปล่าก็ไม่รู้แวบๆค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นชินราชจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ ชินราชองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าขา อันนี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้า ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้หนูไม่ทราบที่ว่าที่ไหนนะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ องค์สุดท้ายนะคะพี่ถ้าจะผิดบอกว่าองค์สุดท้ายนะคะพี่ขาอ่าเริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้า โอเคนะคะพี่ขาสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงหรือว่าพูดชื่อพระผิด องค์ไหนยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ขาไม่ว่ากันนะคะภาพไม่ชัด add LINE จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ